ชื่อตาเฟื่องนามสกุลสุวรรณชูอยู่จังหวัดอยุธยา
ครับครับ ครับครับ
นะคะแล้วเมื่อก่อนตาเฟื่องเนี่ยเดินไม่ค่อยได้ไม่ค่อย ป่วยอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ติดเตียง
ติดเตียงก็ว่าได้เพราะว่าเดินก็
เออ
เนี่ยเนี่ยจากบ้านเนี่ยขึ้นกระไดใจจะขาดนะ
เออ
ใจจะขาดนะบอกตรงๆแล้วเอาแข็งใจเข้าห้องน้ำน้ำนะ เอามันก็พอลุกได้นะโดยว่า
เออ
แต่ว่า
แล้วพอตาเฟื่องได้กินสินค้าของบริษัทรับตังเนี่ยตาเฟื่องรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมทั้งกาแฟทั้งตัวอำพัน
ดีขึ้นเนี่ยเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกเออเออมันใช่อ่ะ มันใช่แล้ว
ให้กินแค่ครึ่งซอง
ใช่
อ่า
เมื่อเมื่อคืนนี้ถามยายหมดอ่ะหมดเอาหมด
นี่ก็เลยเอาสินค้าเพิ่มมาให้ตาเฟื่องอีกตัวหนึ่งก็คือดีเฮิร์บนะตาเฟื่องตัดกินสี่เม็ดนะเม็ดหนึ่งกินสี่ครั้ง
สี่ส่วน
อ๋อ
ไม่ใช่กินสี่เม็ด
สี่ส่วน
สี่
สี่
สี่ส่วน
ส่วน
ส่วนนะ
กินก่อนอาหารหลังอาหาร
อ่า ค่ะ กินก่อนอาหารเนี่ยกินก่อนนอนนะตาเฟื่องกินก่อนนอนนะมันจะไปช่วย
อ่า
ขยายหลอดเลือดอะไรให้เราได้ด้วย
กินรวมกันนี่ได้นะ
ค่ะตาเฟื่องกินแล้วสุขภาพดีอยากฝาก พี่น้องของเราว่าสินค้าเราดีอยากจะบอก
คือคือ คือดีจริงๆก็ดีจริงๆไม่คือคือพูดจากใจนะที่เราเป็นมา
อืม
มัน มันมันดีขึ้นน่ะ